คุณจะได้รับชัยชนะที่สวยงามค่ะ บอกเลย หนึ่งดาบ เป็นหนึ่งดาบแห่งตัวตน ตัวแทนของคุณ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่ปัจจุบันนี้มันดูยากมันดูแบบ เหนื่อยท้อ ดูแบบไม่อยากจะเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองว่าคุณจะทำมันได้ แต่เส้นทางนี้คุณทำมันได้ค่ะ แล้วคุณมาถูกทาง หนึ่งดาบเป็นตัวแทนของไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวตนของคุณนะคะ สิ่งที่คนมอง เข้ามาแล้ว ผู้คนจะมองคุณและเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนน่าเกรงขาม และพลังงานภายในของคุณเปลี่ยนไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ความน่าเกรงกลัว โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรแม้แต่คำเดียว แต่ผู้คนจะรู้สึกเกรงกลัวคุณนะคะ คุณมีความดูแพง หนึ่งดาบ เพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเต็มไปด้วยมงกุฎของพระราชา หมายความว่าคุณมีอำนาจในตัวเอง คุณมีความดูแพง มีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็ดูทรงพลังนะคะ มีอิทธิพลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสวยความงดงาม เพราะว่าหนึ่งดาบ อันนี้มีมงกุฎแล้วข้างๆมงกุฎจะมีดอกไม้ประดับอยู่นะคะ แสดงว่านอกจากคุณจะดูน่ากลัวนะคะน่าเกรงขามในฝั่งของศัตรูคู่แข่งคุณแล้ว คุณยังมีความสวยความงดงามต่อผู้คนรอบข้างที่เขามองผ่านเข้ามาในพลังงานของคุณ ตอนนี้ หากว่าคุณจะต้องมีการแข่งขัน คุณจะต้องเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ปัญหาพวกนั้นขอแค่คุณตัดสินใจอย่างถูกต้อง ขอแค่คุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาด คุณจะผ่านพ้นปัญหาพวกนั้นไปได้แน่นอน ทุกอย่างจะจบสิ้นอย่างสวยงาม นะคะ คุณจะรับชัยชนะ นะคะ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน หรือกำลังเจอคู่แข่ง หรือใครมากลั่นแกล้งคุณ คุณสวดมนต์ให้ครูบาอาจารย์ คุณจะชนะคู่แข่งศัตรูหมู่มารพวกนั้นได้ ทำน้ำมนต์กินก็จะผ่านพ้นในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำไปได้ เดี๋ยวแม่หมอขอถามเรื่องความรัก ใบถัดมาขอมอบเป็นความรัก The Sun ความรักคุณจะสุขสมหวังกับคนที่คุณรักคุณที่คุณชอบ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ ในไพ่สำรับยิปซี The Sun เป็นตัวแทนของแสงสว่าง ตัวแทนของความสุข ไม่ว่าคุณจะชอบใคร คุณจะรักใครช่วงนี้คุณลุยได้เลย ถ้าถามถึงคนที่คุณนึกถึงอยู่เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Sun ตอบได้ชัดเจนมาก เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ The Sun มีเด็กด้วยนะ อยากสร้างครอบครัวค่ะ คุณเป็นความสำเร็จของเขา เป็นแสงสว่าง เป็นความสดใสร่าเริงของเขา ตั้งแต่มีคุณเข้ามาในชีวิตของเขา เขามีความสดใส มีความสุขมาก แล้วได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง นี่คือความหมายของไพ่ The Sun และ The Sun เนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ตอนนี้ ผลสุดท้ายมันจะพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จค่ะ หากว่าคุณเป็น creator เป็นการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศ คุณจะมีชื่อเสียง หรือทำอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจอะไรหน้าที่การงานของคุณเกี่ยวกับโลกออนไลน์ คุณจะมีชื่อเสียง ในงานที่คุณทำเพราะฉะนั้น The Sun เนี่ยยังแนะนำอีกว่าให้คุณนะคะนำความเป็นตัวเองออกมาให้มากที่สุด แล้วความเป็นตัวเองของคุณนี่แหละ มันจะพาคุณไปยังจุดที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้ มันคือความสำเร็จน่ะ แล้วคู่กับหนึ่งดาบอ่ะ หนึ่งดาบมายืนยันน่ะ ให้คุณตัดสินใจให้เด็ดขาดหนึ่งดาบมายืนยันให้คุณสร้างความเป็นตัวเอง แล้วก็ให้ตัดสินใจทำเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง ไม่มั่นใจตัวเอง เพราะคุณมีศักยภาพในตัวเองที่จะทำตรงนั้นให้สำเร็จ และ The Sun ในเรื่องของความรักคุณจะสมหวังนะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาเองก็รักคุณชอบคุณค่ะ แบบที่คุณรู้สึกกับเขาเลย แต่พลังงานฝั่งเขาจะเยอะมาก เพราะ The Sun น่ะเขาอยากให้คุณเป็นครอบครัวของเขาอยากให้คุณเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูก อยากสร้างอนาคตวางแผนอนาคตด้วยกันกับคุณ The Sun คือความสำเร็จค่ะ แล้วนี่คือพลังงานที่ดีนี้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะ น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะหากว่าพ่อยกแม่ยกของแม่หมอ FC ของแม่หมอทุกๆ คนชอบการอ่านไพ่ผ่านวิดีโอของแม่หมอมากๆ ทุกคนผ่านสามารถนะคะโอนเงินนะคะ ผ่านเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆนะคะ ผ่านบัญชีนี้ได้เลย เพราะว่าเงินส่วนหนึ่งนะคะ แม่หมออยากเอาไปสร้างองค์ปู่องค์ย่านะแม่หมออยากขอบารมีจากทุกคน <laughs> นะคะ ถ้าทุกคนชอบเลยชอบมากการทำนายทายทักของแม่หมอมันเปรี้ยวจี๊ดนะคะ มันอ่านได้ฟังแล้วมันดีดา มันทำให้ทุกคนมีพลังงานบวกกลับไปเนี่ยนะคะ ก็สามารถนะคะเป็นค่าครูผ่านบัญชีนี้ได้ เพราะว่าแม่หมออยากสร้างปู่องค์ย่าก็คือ นำ เงินเนี่ยไปสร้างปู่พญานาคในสำนักในบ้านของแม่หมอเองนะคะ เพื่อเปิดให้ทุกคนได้เข้ามาสักการะบูชานะคะ แม่หมออยากสร้างครูบาอาจารย์ของแม่หมอที่เป็นแรงผลักดันให้แม่หมอทำคลิป อย่างทุกวันนี้ มีคลิปดีๆออกมาได้ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ที่เป็นเบื้องหลังของแม่หมอคือสายยันปู่พญานาคนะคะ แม่หมออยากสร้างแม่ย่ามณีจันทาปู่องค์ดำนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของแม่หมอ เป็นสายยานครูบาอาจารย์ของแม่หมอนะคะ เพราะว่าปู่องค์ดำแกจะดุมาก แม่ย่ามณีจันทานาคราชเป็นนาคราชแห่งสายยานเสน่ห์ณเมตตาเก่งเรื่องพิธีกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็เก่งเรื่องการดึงดูดการเงินการทอง เพราะว่าสายยานพญานาคเราจะเป็นเจ้าแห่งนาคานาคสมบัติ สมบัติทรัพย์สินที่มีมูลค่ามหาศาลอย่างเทียบไม่ได้เลย สายยานพญานาคเป็นตัวแทนของความร่ำรวยมหาเศรษฐีนะ เพราะฉะนั้นใครบูชาใคร ช่วยสร้างปู่พญานาคเนี่ยคุณจะมีความร่ำรวยนะคะ ท่านจะช่วยส่งเสริมความอุดมความสมบูรณ์นะคะ ดึงดูดโชคลาภความเจริญความรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของท่าน แล้วก็เสริมบารมีให้กับผู้ที่บูชาผู้สร้างนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจค้าขายหรือผู้ที่มีความศรัทธาในพญานาคเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์อันสูงสุดของพญานาคโดยตรงทำให้ได้รับพรในเรื่องของการเงิน การงานความสำเร็จในชีวิต แล้วเสริมดวงเรื่องความรักโดยตรงค่ะ เพราะเราสร้างพญานาคแบบคู่รักในสำนักของแม่หมอทำให้เราได้สมหวังในความรัก ให้เราได้เจอคู่บุญคู่บุพเพ คู่บุญคู่บารมีที่ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมอย่างแน่นอนนะคะ เหมือนลูกศิษย์แม่หมอช่วยสร้างปู่พญานาครอบที่ผ่านมา ปรากฏว่าทุกคนได้รับโชคได้รับลาภหลายคนพร้อมกันเยอะมาก นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่องค์ย่าสายยานพญานาคค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถร่วมสร้างกับแม่หมอได้นะ แม่หมอขอเป็นสะพานบุญนะคะ แล้วก็อย่าลืมทักไลน์หลังบ้านมารับวอลเปเปอร์สายมูกับแม่หมอฟรีๆกันไปได้เลย พร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีทางไลน์ได้เลยค่ะ